สวัสดีครับแฟนเพจ T&T Gadget Shop นะครับ ตอนนี้จะทำตัวรีวิวนะครับ การ test touch screen นะฮะ ฟิล์มกระจกเต็มจอนะฮะ กาวเต็มทั้งแผ่นแท้นะครับ โค้งข้างลงขอบจอนะครับ อ่า Samsung เอส ยี่สิบ Plus นะครับ นะฮะ ให้ลูกค้าดูขอบนะครับ การ touch เป็นยังไงนะครับ นะฮะ เลื่อนจอไหมนะครับนะฮะ ใช้งานมือเดียวนะครับ ครับ ครับผม อลองดูการพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์นะครับ นะครับ ปกตินะครับนี่ฮะ ปกตินะครับอ่าให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ทีนี้จะดูหน้าจอนะครับว่าขณะที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับ ความมันของจอเนี่ยมีน้อยหรือมากแค่ไหนนะครับ เพราะเราบอกว่าเนื้อฟิล์มเราเป็นลดรอยนิ้วมือขณะใช้งานนะครับขณะที่หน้าจอดับนะครับ เนี่ย ความมันเงาของจอนะฮะ แทบจะไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ นะฮะ เรียกลดรอยนิ้วมือขณะใช้งานนะครับ นะครับ ฝากไว้นะครับ ลูกค้าที่สั่งไปติดติดเองได้นะครับ โค้งข้างนะครับ ลงขอบจอนะครับ ใส่เคสได้นะครับ ไม่ดันขอบนะครับ หัวท้ายนะครับนี่ ตรงรุ่นนะครับ ฟิล์มนิรภัยหน้าจอจะไม่เจาะเลนกล้องนะครับไม่มีผลต่อการทำงานของเลนนะครับ ดูนะครับ ไม่มีนะครับ เป็นการปกป้องทั้งหมดนะครับ จอและก็เลนกล้องหน้านะครับ ตรงรุ่นครับ อันนี้เคสหลังแข็งนะครับ นิรภัยขอบนิ่มนะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ รีวิวนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ตัดสินใจที่จะซื้อไปติดนะครับ มั่นใจในสินค้าได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ